สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ครูกระแตนะคะ แห่งบริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะ วันนี้คุณคือผู้โชคดีนะคะ ที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณคือผู้โชคดีค่ะ วันนี้ครูกระแตมาให้สามคีย์เด็ดค่ะสามคีย์เด็ดในช่วงวิกฤตนี้นะคะสามคีย์เด็ดนะคะ ที่บริษัทแม่มดออนไลน์ ภูมิใจนำเสนอนะคะ วันนี้ครูกระแตมาบอกสามคีย์เด็ดนี้ค่ะ ทางรอดค่ะหนึ่งเลยค่ะ คือทางรอดค่ะ บริษัทแม่มดออนไลน์ มีทางรอดให้คุณค่ะ ยุคนี้ยุควิกฤตนะคะทำให้คุณนะคะ มาเรียนออนไลน์ฟรีๆกับพวกเราแม่มดออนไลน์ค่ะ เปิดกลุ่มนะคะ คนที่สนใจนะคะ เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ หรือเห็นใครที่แชร์คลิปวิดีโอนี้นะคะ ทักสนใจนะคะ เขาพร้อมที่จะดึงคุณเข้ากลุ่มนะคะ เพื่อเรียนออนไลน์ฟรีๆค่ะ นี่คือทางรอดสำหรับใครนะคะ ที่อยู่ในช่วงวิกฤตนะคะ อยู่บ้านนะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือสร้างรายได้ให้กับคุณค่ะ นี่คือทางรอดค่ะ และที่สองค่ะ คีย์ที่สองนะคะ ทางรวยค่ะ ทางรวยนะคะ ใครที่อยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะ มีช่องทางรวยนะคะ รวยกับบริษัทแม่มดออนไลน์ ธุรกิจของบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะ ตอนนี้นะคะ ทางรวยเยอะมากค่ะ เพราะอะไรคะทำงานผ่านมือถือค่ะ เราทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ วันนี้มีสินค้ามีแอปพลิเคชันนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เลือกจับจ่ายใช้สอยได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ให้เกี่ยวกับสุขภาพและความงามนะคะ สินค้ามีมากกว่า สามสิบ รายการ มีสินค้าที่ได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะ เรียกว่าแอปอัจฉริยะของบริษัทแม่มดออนไลน์ ใครที่สนใจนะคะ ต้องการร่วมทำธุรกิจกับบริษัทแม่มดออนไลน์ เป็นทางรวยนะคะ ทักได้เลยค่ะ และคีย์ที่สามค่ะ ทางรุ่งค่ะ วันนี้บริษัทแม่มดออนไลน์นะคะ มีช่องทางให้ทุกคนนะคะ มีทางรอดทางรวยแล้วค่ะ แล้วก็มีทางรุ่งค่ะ วันนี้ยุคนี้ออนไลน์เท่านั้นค่ะ ออนไลน์เท่านั้นที่จะทำให้คุณรุ่ง และคุณมีสังกัดคุณมีนามสกุลของบริษัทแม่มดออนไลน์ บริษัทแม่มดออนไลน์ พุ่งทะยานสู่พันล้าน ปักหมุดนะคะ เพื่อสู่มหาชนค่ะ วันนี้ธุรกิจในบริษัทแม่มดออนไลน์ มีทั้งสุขภาพและความงาม ทางรุ่งนะคะ ตอนนี้คือฮามากๆค่ะ เรื่องของศาสตร์ การนวดหน้าเรียกว่าศาสตร์แม่มดนะคะ ปรับโฉมให้กับ สาวๆ เอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่เฉพาะสาวๆนะคะ คุณหนุ่มๆ คุณสุภาพบุรุษก็สามารถนะคะ หน้าเล็ก หน้าเรียว หน้าเด็กได้ค่ะ ด้วยศาสตร์แม่มดค่ะ ตอนนี้นะคะ เปิดคอร์สสำหรับคนที่สนใจนะคะ เรียนผ่านมือถือค่ะ เรียกว่าคอร์สออนไลน์ เพราะเรานะคะยังอยู่ในช่วงวิกฤตค่ะ หลังจากทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ บริษัทแม่มดออนไลน์พาคุณนะคะ เจอทางรุ่งในทุกๆด้านค่ะ เงินจะไหลเข้ากระเป๋าคุณค่ะ วิธีการที่คุณได้เข้ามาเรียนรู้ในบริษัทแม่มดออนไลน์ ทักแม่มดออนไลน์นะคะ ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คุณคือผู้โชคดีค่ะ ทักคนที่แชร์คลิปวิดีโอนี้ไปนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าสามคีย์เด็ดที่ครูกระแตมาให้นะคะ ทางรอด ทางรวย ทางรุ่ง กับบริษัทแม่มดออนไลน์เป็นอย่างไร ทักและคุณจะพบสิ่งมหัศจรรย์ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล หลังจากที่ผ่านพ้นวิกฤตในช่วงนี้ค่ะ ทุกคนนะคะได้ผ่านอุปสรรคผ่านวิกฤตไปพร้อมๆกันค่ะ จบไลฟ์จบคลิปนี้ คุณคือผู้โชคดีไปตลอดกาล แล้วพบกันที่บริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะ แม่มดออนไลน์